ตอนนี้ป้ามีคอร์สออนไลน์ตัวใหม่แล้วนะคะทุกคน เป็น cookie สไตล์ญี่ปุ่นค่ะ cookie ที่ไม่หวานมากนะคะ ทานกับเมนูชากาแฟ เครื่องดื่มต่างๆ ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ สามารถทำได้ทุกโอกาสทุกเทศกาลเลยนะคะ ต้นทุนก็ไม่สูงนะคะ แต่เราสามารถเพิ่มมูลค่าได้มากมายเลยค่ะ สอนตั้งแต่การใช้วัตถุดิบนะคะ ชั่งตวงต่างๆนะคะ ไปจนถึงขั้นตอนการทำแป้ง cookie ค่ะ อุปกรณ์ต่างๆ ก็หาได้ง่ายไม่ยากนะคะ สามารถประยุกต์อุปกรณ์ต่างๆ ใกล้ตัวมาตกแต่งเป็นการ์ตูนได้หลากหลายเลยค่ะ คอร์สเรียนนี้ใช้เตาอบด้วยนะคะ ในคอร์สนะคะจะมีทั้งแบบนะคะ การเรียนปฏิบัติ 1 วัน แล้วก็เรียนแบบออนไลน์อย่างเดียวได้ทุกที่ทุกเวลาผ่านทางกลุ่มของ Facebook นะคะสำหรับคอร์สออนไลน์นะคะ จะมีโปรโมชั่นให้ทุกเดือนค่ะ ตามไปดูตามลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ